พลตรีสันติสุขป้อมผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 33 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ 33 เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองแม่ข่าบริเวณริมคลองแม่ข่าใกล้แจ่งศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2564 โดยมีกำลังจิตอาสาจากมณฑลฐานบกที่ 33 กรมฐานราบที่ 7 กองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 7 กองพันพัฒนาที่ 3 กองพันฐานปืนใหญ่ที่ 7 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 4 ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือและประชาชนจิตอาสาเทศบาลตำบลฟ้าห้ามร่วมกิจกรรมพัฒนาบริเวณสองฝั่งคลองแม่ข่าปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดกำจัดวัชพืชกำจัดเศษขยะสิ่งปฏิกูลที่กีดขวางทางน้ำไหลเป็นระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร ทางนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดแบ่งพื้นที่จัดกิจกรรมพัฒนาคลองแม่ข่าจำนวน 12 จุดให้กับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันพัฒนาพร้อมกันตั้งแต่ฝายน้ำล้นแม่สาอำเภอแม่ริมจนถึงปากน้ำแม่ขาน้อยอำเภอหางดงซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และที่ลานหน้าพระบรมราชา